สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราตื่นมาแต่เช้านะคะ ก็นึกอยากกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งแต่เช้าเลยก็เลย ไปหาข้าวเหนียวมาแช่นะคะข้าวเหนียวไทยหมดแล้วนะคะเหลือแต่ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเม็ดป้อมๆสั้นๆนะคะแช่ทิ้งไว้เลยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงในวันปกติที่เราแบบเร่งรีบนะคะเราอยากกินเร็วๆเนี่ยเราจะไม่แช่น้ำนานขนาดนี้นะคะเราจะใช้น้ำร้อนนะคะแช่ประมาณสามสิบนาทีค่ะแล้วก็ล้างเอาไปนึ่งนะคะวันนี้เราจะนึ่งในกระชอนนะคะใส่ในในหม้อนึ่งนะคะ นะคะเราใช้กระชอนขนาดแบบนี้นะคะ แล้วก็หม้อนึ่งเราเนี่ยเราจะมีที่รองนะคะที่ตั้งขาตั้งรองเนี่ยใส่น้ำอย่าใส่เยอะนะคะอย่าให้ไปโดนก้นกระชอนนะคะเดี๋ยวข้าวเหนียวจะแฉะนะคะเปิดไฟแรงแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะลดไฟลงนะคะแล้วก็ใช้ทัพพี คนข้าวเกลี่ยข้าวนะคะกลับข้าวให้ทั่วนะคะ ข้าวเขาจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะกลับไปเรื่อยๆ กลับให้ทั่วเลยนะคะ เราจะได้ไม่ข้าวจะได้สุกกันหมดทุกเม็ดทุก หย่อมหญ้าอ่ะ กลับเสร็จแล้วนะคะก็เกลี่ยๆนิดนึงนะคะให้ไอน้ำเขาขึ้นมาได้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เร่งไฟนะคะ ทิ้งไว้อีกสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วปิดไฟเลยค่ะเปิดฝานะคะแล้วก็ หาที่จับนะคะมาจับตัดกระชอนออกจากหม้อนะคะอย่าลืมนะต้องใช้ที่จับนะคะเพราะร้อนมากเลยนะคะเดี๋ยวจะลวกมือได้นะคะ เอาออกมาแล้วนะคะบางคนก็เทใส่ถาดไปเลยค่ะแต่เราไม่เทนะเพราะว่าเราไม่อยากเปลืองไม่อยากล้างอุปกรณ์หลายชิ้นนะคะ ก็ใส่ในกระชอนนี่แหละค่ะแล้วก็เอาทัพพีมาคนคนคนเขาเรียกว่าเป็นไงคือเราเกลี่ยข้าวนะคะให้ไอร้อนออกให้หมดนะคะไม่งั้นข้าวเราจะแฉะเนาะ เราก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนไอออกหมดนะคะข้าวแบบเป็นข้าวอุ่นๆนะไม่ร้อนเหมือนเดิมแล้วนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ข้าวเราจะได้ไม่แฉะตรงก้นเนาะ ใกล้จะได้กินแล้วค่ะเกลี่ยไอออกหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ได้ที่แล้วอย่างเงี้ยเราก็จับใส่กระติบข้าวได้เลยนะคะ หรือจะใส่กระปุกข้าวกับ ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เก็บไว้ทานได้เลยค่ะ เหนียวนุ่มนานค่ะ นึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วนะคะ มาต่อกันด้วยการย่างไก่ค่ะ อย่าลืมเอาน้ำใส่ในถาดรองข้างล่างนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันแห้งแล้วควันจะฟุ้งขึ้นมาค่ะ ตัว ที่ย่างตัวนี้นะคะ เราซื้อมาจากร้านเอเชียให้แถวแถวบ้านค่ะ น่าจะราคาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญประมาณนี้ค่ะ ใช้ดีมากเลยนะคะ ใช้แก๊สกระป๋องค่ะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าแบบย่างแบบย่างมาหลายรอบแล้วค่ะ ใช้ดีมากนะคะ เวลาย่างก็เอาออกไปย่างที่ระเบียงบ้านนะคะ ควันจะได้ไม่ฟุ้งรอบบ้านในบ้านในครัวนะคะ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยเราย่างเราลืมใส่น้ำในกระชอนในถาดข้างล่างนะคะ โอ้โหแบบควันแบบโหมจนแบบ เกือบตาย <laughs> โดนลมควันกว่าจะย่างไก่เสร็จนะคะ คนย่างแบบ จะตายอยู่แล้วอะ หายใจไม่ออก แต่วันนี้นึกได้นะคะ ก่อนที่จะย่างเอาน้ำไปใส่ก่อนเลย อันดับแรกคือท่องไว้ในใจเลย ฉันจะต้องใส่น้ำและไม่ใส่ไม่ได้นะ ดูได้เลยนะคะ ควันไม่เยอะนะคะ ถามว่ามันมีควันไหมมันก็มีแหละนะ หลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ยควัน มัน อ่าเป็นไก่ที่ย่างไร้ควันไหมไม่ใช่นะคะ เป็นที่ย่างแบบมีควันค่ะ ควันโหมกระหน่ำเลยแหละ ถ้าคุณลืมใส่น้ำ แต่ถ้าคุณใส่น้ำก็ตามที่เห็นค่ะ ควันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันก็มีแบบขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า อ่า มันโดนความร้อนแล้วก็น้ำมันไหลลงไปโดนตะแกรงข้างล่างค่ะ นี่ย่างเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ เอามาชิมก่อนเลย เขาบอกเลยว่าอร่อยมาก นี่ดูไปน้ำลายไหลไปนะคะ กลืนน้ำลายไปเรื่อยๆเลย เตาย่างปิกนิกแบบนี้ดีนะคะ เหมาะกับแบบครอบครอบครัวเล็กๆนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือแบบสวยงามมาก ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ